จังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรถข้าวขาหมู คงสู้ผู้ยอบ่ได้ ลูกสาวบนยึดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ วอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวบนคนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวกาฬสินธุ์นะคะ น้องแอมชลธิชาค่ะมื้อนี้กะ อุ้ยดีใจหลายค่ะได้มารวม งานทำบุญบ้านแม่นบ่ค่ะ
ทำบุญบ้านแล้วก็เปิดฟาร์มพิสิทธิ์พิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ
แม่น รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ ได้เป็นเกียรติมาร่วมงานในมื้อนี้นะคะบ่มีอิหยังมาฝากมาตอนค่ะมีแต่เสียงน้องแอม แม่นค่ะ บอกกับบ่ค่อยเก่งคุณยาย ได้ยินว่าคุณยายเพิ่นมาอยู่ค่ะ
เออคุณยายกับมานำ
อยู่ฟังทางคุณ
เออนั่งอาหาเก้าอี้คุณยายนั่งในเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เออเป็นห่วงนำหลานเนาะงานหนักมากเลยช่วงนี้ทั้งเรียนทั้งทั้งรับงานเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะว่ามีหยังมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะมีแต่เสียงหนูมีไผสิเป็นแดนเซอร์ให้อยู่ทั้งหน้าหานบ่น้องค่ะ
ไอ้ต้นมันจะขึ้นอันนี้ เออบ่เป็นหยังดอกมั้ง
จัดให้แน่นอนค่ะ อ่ะเพลงต่อไปเลยนะคะ เป็นเพลงที่น้องแอมได้ใช้ cover ลงช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์ครั้งแรกค่ะ ผาแดงของน้องค่ะ อย่าเฝ้าค่ะพ่อยาวแน่นอนขึ้น ผาแดงของน้องค่ะ
อย่าเป้าต่อพ่อเดี๋ยวน้องสิ
คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อายก็ได้ ชายาผา แดงจากมือแต่บังไฟ สมัยเรียนมาเป็นผู้จริง จนแอบฝันไปหอดงานแต่งสลายใจบนทางบ่ถึง อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเกิดพอปัญหา น้องเลยต้องมาสัญญาเข้าวิวาห์แบบว่าใจ วันที่อายได้ยินชาวบ้านบ้านสีน้องได้แต่นี้บอกบอกกล้าไปห่วงไปหอดไปเอิญสามี เมื่อบุญบังไฟ บ่ลืมดังอายริมฝั่งน้อง เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเขายอมตำนานผาแดง ไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องตา แต่ก็เฮ็ดคือเอาบ่ได้ ผาแดงไอ อาใหญ่สายแดง คือหอดผาแดงนางไอฮักแท้ แต่สุดทางฝัน อีกจักสาก็ยังยืนยันอยากเกิดร่วมกันอยากเอิ้นว่าเป็น สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพระอาเท ว่านางไอยังมันยังแก่นรอลูกสายแน่น ผา แดง ของน้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อบุญบั้งไฟ บ่ลืมดอกอายเรียกฟังน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเขายอมตำนานผาแดง ไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องตายไงแต่ก็เฮ็ดคือเอาบ่ได้ผาแดงไออาใหญ่สายแดงคือหอดผาแดงนางไอฮักแท้แต่สุดทางฝัน อีกจักสาก็ยังยืนยันอยากเกิดร่วมกันอยากเกิดว่าเป็น สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปสวยเพื่ออาเท ว่านางไอยังมันยังแก่นรอลูกสายแนนผาแดงของน้องอีกจักสาจะสิพอเอสิพอหากบ่เปลี่ยนแปลง หา แดงของน้อง